สวัสดีครับมิตรรักแฟนๆนะครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะพามาดูในรถวีโก้แชมป์นะครับ วีโก้แชมป์ Fortuner วีโก้แชมป์มีอาการ วิ่งรอบไม่ตอบสนองสักเท่าไหร่นะครับเราจะพาให้ท่านผู้ชมมารับชมได้รับฟังดูนะครับวันนี้เราจะทำการแก้ไขนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ทำการแก้ไขนะครับอัตราการวิ่งก็ปกตินะครับเพียงแต่ อัตราเร่ง ในรอบเริ่มต้นในอัตราการเร่งในรอบเริ่มต้นอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับอาจจะมีการรอรอบในรอบเบื้องต้นนะครับในรอบตอนต้นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขให้ท่านผู้ชมในท่านผู้ฟังได้รับชมดูนะครับหลังจากที่เราทำการแก้ไขแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไขตรงจุดแล้วนะครับเราจะมารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ก็วิ่งได้นะครับวิ่งได้เป็นปกตินะครับเพียงแต่ มันรู้สึกจะไม่ทันใจสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขในส่วนต่างๆแล้วเราจะรายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคสวัสดีทุกท่าน ครับเรามาดูใน อาการปัญหาของรถ โตโยต้าวีโก้นะครับเทอร์โบ VN นะครับ Fortuner นะครับ Toyota Fortuner นะครับ ในปัญหาของสเต็ปมอเตอร์ VN ทำงานผิดพลาดนะครับ ทำงานไม่สะดวกนะครับ คีบทำงานไม่เต็มที่นะครับนี่นะครับจุดอุปกรณ์กลไกภายในของเทอร์โบนะครับ เราดูเขม่านะครับเขม่าเกาะเต็มมากเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนหนึ่งรถที่ใช้งานมานานประมาณ 200,000 กว่าโลนะครับ นี่นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับ เรามาพบเจอกันอีกในครั้งหนึ่งนะครับ ในรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับในรอบ ตอนที่สองนะครับ ในรอบแรกเราก็ได้เรียนให้ท่านผู้ชมได้ท่านผู้ฟังได้รับทราบไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับก่อนที่เราจะดำเนินการนะครับตอนนี้เราทำการเสร็จ ทุกขั้นตอนนะครับเราทำการเสร็จทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการล้างระบบเทอร์โบไม่ว่าจะเป็นการล้าง ระบบหัวฉีดต่างๆนะครับในกระบวนการ ที่ทางร้านเราจัดสรรนะครับ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราทำการเสร็จเรียบร้อยทั้งการทำการลงประกอบโปรแกรมให้ใหม่ทุกอย่างตามขั้นตอนของระบบนะครับ ตอนนี้เรามาลองในภาคสนามนะครับ ท่านผู้ชมเรามาลองในภาคสนามนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ จะเห็นได้ว่าความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างนะครับ ตอนนี้ความเร็ววิ่งอยู่ที่ 120 นะครับ ความเร็ววิ่งอยู่ที่110ดูว่าที่วัดรอบนะครับ ดูที่วัดรอบที่ 2,000 นะครับ ก่อนหน้านี้ความเร็ว 120 วัดรอบอยู่ที่ 3,000 นะครับ วัดรอบอยู่ที่ 3,000 ซึ่งจะเห็นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ เห็นแตกต่างความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ตอนนี้การเหยียบคันเร่งนะครับ การเหยียบคันเร่งอยู่ที่ประมาณไม่ถึง 10% นะครับ ไม่ถึง 10% เหยียบคันเร่งนิดเดียวนะครับ ตอนนี้เรามาลองในภาคสนามนะครับ เราวิ่งอยู่ถนนร้อยเอ็ดโพนทองนะครับ ระยะทางเป็นระยะทางกิโลก็ประมาณ 40 กิโลนะครับเราวิ่งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ตอนนี้เราวิ่งขึ้นมาที่ประมาณ 130 นะครับ 130 รอบ ของเครื่องยนต์ก็จะอยู่ประมาณที่ 2,500 รอบนะครับ คันเร่งแต่นิดเดียวนะครับยังตอนนี้ยังไม่ถึง 10% เลยนะครับ ตอนนี้ความเร็วขึ้นไปที่ประมาณ 140 นะครับ 140 นะครับ ก็ยังอยู่ 2,500 รอบนะครับ ซึ่งอัตราการความเร็ว เห็นแตกต่างกันอย่างได้ชัดนะครับ อย่างหลังจากที่เราทำการจัดสรร reset ในระบบเทอร์โบใหม่นะครับเทอร์โบเป็นระบบเทอร์โบไฟฟ้า VN นะครับ เราทำการล้างระบบใหม่นะครับ จัดสรรในทุกชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นการ reset ในระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ให้เริ่มระบบการทำงานใหม่นะครับ ในรถคันนี้ไม่มีอาการฟ้องโค้ดนะครับ ไม่มีอาการฟ้องโค้ดนะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับ เข้ามาสอบถามได้ที่ร้านของเรานะครับ ที่อู่ ป.เจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ 084-403-6814 นะครับ โอเค สวัสดีทุกท่าน ในรถคันนี้เราไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ เราไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรแม้แต่ชิ้นเดียว โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่าน